มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญ ใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการท่านครับ กับรายการกุรอ่านทางนำชีวิตวันนี้ก็มาถึงซูเราะห์อัลมาอาริชนะครับ ซึ่งคำว่าอัลมาอาริชนั้นก็แปลว่า สถานที่พำนัก ต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมดห้าสิบสถาน หรือมาวาตินห้าสิบแห่งด้วยกันนะครับ ก็เป็นซูเราะห์ที่ต่อเนื่องจากซูเราะห์เดิมก็คืออัลฮากอฮ์ ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์มักกียะห์นะครับคำว่าซูเราะห์มักกียะห์นั้นก็เป็นซูเราะห์ที่จะพูดถึงเรื่องหลักการศรัทธา นะครับแล้วก็หลักการเชื่อมั่นในวันกิยามะห์วันฟื้นคืนชีพ ในการตอบแทนความดีความชั่ว ซึ่งซูเราะห์นี้ก็จะมาเติมเต็มในซูเราะห์เดิมเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการอธิบายถึง ลักษณะนะครับวันกิยามะห์ลักษณะของ นรกและสภาพของมุมินผู้ศรัทธา และก็ผู้จรชนทั้งหลายในวันอาคิเราะห์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ ชาวมักกะห์ในช่วงแรกนั้นไม่ยอมรับว่ามีวันกิยามะห์ นะครับก็มีการท้าทายขึ้นมา ว่าถ้าหากว่าสิ่งที่นบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเป็นความจริงแล้ว ก็จงให้ขออัลเลาะห์ตะอาลาจงลงโทษมาเลยนะครับคือการท้าทายที่จะได้รับโทษเพราะความที่เขาไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธา นะครับเขากล้าที่จะท้าทาย การลงโทษเพราะเขา ไม่เชื่อในสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานะครับ ในสุเราะห์นี้ก็มีสาเหตุในการลงก็คือนาย นัดบุตรของฮาริสนะครับเป็นผู้ที่ขอให้มีการลงโทษ ท้าทายให้มีการลงโทษ และในที่สุด เขาก็ถูกลงโทษก็คือ ถูกสังหาร ในสงครามบาดัรนะครับอันกุบรอในปีที่สองแห่งฮิจเราะห์นะครับ สุเราะห์นี้ก็เริ่มด้วย จากอายะห์ที่ว่า ซะอะลาซาอิลุมบิอาซาบิวากิอะ ซึ่งมีความว่า มีผู้ถามซาอิลุนผู้ถามคนหนึ่ง หรือผู้ขอได้ขอให้มีการลงโทษอัลวากิอะการลงโทษที่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับเป็นการขอให้มีการลงโทษ นั่นก็คือคนที่ ไม่เชื่อเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงก็คือท้าทายว่าถ้าหากว่าสิ่งที่นำมา ประกาศเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็ให้อัลลอฮ์ลงโทษมาเลย นะครับก็มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แต่ว่าไม่เชื่อมั่นในกุรอานไม่เชื่อในคำ ประกาศของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลิลกาฟิรีนะลัยซะละฮูดาฟิอ สำหรับผู้ปฏิเสธนั้น จะไม่มีผู้ใดที่จะมาปกป้องคุ้มครองเขาให้พ้นจากการลงโทษได้ เป็นการยืนยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าการท้าทายนั้นก็สามารถท้าทายได้แต่ยังไม่ถึงเวลา เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะมายับยั้งการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาได้ เพราะฉะนั้นก็ให้เราได้คิดได้ไตร่ตรองว่าการที่ การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนั้นนะครับถ้าหากว่าเราออกนอกลู่นอกทาง ก็เหมือนกับการที่เราท้าทายนั่นเองเป็นการท้าทายทางพฤตินัยถึงแม้ว่าเราจะไม่พูดออกมาก็ตาม นะครับการที่เราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ การที่เราละเลยคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาไม่สนใจปฏิบัตินั้นมันเหมือนกับการท้าทายเหมือนกัน ว่าเรานั้นไม่หวั่นไหวเราไม่กลัวเราไม่ย่อท้อหรือไม่สนใจต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมันก็เข้าข่ายที่ว่าเหมือนกับท้าทายว่าอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามสิ่งนั้นเราก็ไม่เชื่ออัลลอฮ์ตะอาลาใช้สิ่งนี้เราก็ไม่ทำ นะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยท้าทายคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลา แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พูดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอัลกุรอานนั้นไม่ใช่ลงมา กล่าวถึงชาวมักกะฮ์ก็จะเป็นถึงชาวมักกะฮ์อย่างเดียวเราต้องนำมาใช้กับตัวเราด้วยว่ากุรอานนั้นมีความสัมพันธ์กับตัวเราอย่างไร จึงจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือเป็นทางดำเนินชีวิตทางนำให้กับเราได้ นะครับแต่ถ้าเราอ่านกุรอานเราได้รู้ความหมายเราก็ผ่านไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวมักกะฮ์เราไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายหรือไม่ใช่จุดประสงค์ของอัลกุรอาน อัลกุรอานที่ยกมานั้นคือเป็นการยกตัวอย่าง ให้เราได้เห็นว่าถ้าใครทำเช่นนี้ สิ่งที่ตอบแทนก็จะเป็นเช่นที่กล่าวมานะครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนตามที่พระองค์ได้ทรงยกตัวอย่างมา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นเป็นอะไรเป็นผู้ที่จะเป็นตัวอย่าง คนต่อไป นะครับไม่ใช่เป็นต้องการที่เป็นตัวอย่างคนต่อไปว่าท้าทายไม่สนใจไม่ใยดีต่อเรื่องของคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่เคยสนใจ สิ่งใดห้ามก็แอบทำแต่สิ่งใดใช้ก็แอบทิ้งแอบไม่ทำ หลบหลบหลีกหลีกนะครับไม่ยอมที่จะทำตามคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาเหมือนกับว่าเรานั้นไม่เชื่อวันวันกิยามะห์จะมี เหมือนกับเราไม่เชื่อว่าการตอบแทนความดีความชั่วนั้นมีแน่นอน นะครับเหมือนกับไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เชื่อเนี่ยก็แสดงว่าเหมือนกับท้าทายว่าสาลาซาอิลุนบิอาซาบินวาเกะเนี่ย ไม่ผู้ขอให้ลงโทษ นะครับเพราะฉะนั้น จึงอยู่ว่าเราไม่ได้พูดเราไม่ได้ท้าทายแต่ถ้าเรา ฝ่าฝืนเหมือนกับท้าทาย จะเห็นได้ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับการทำงานของเรา นะครับ การทำงานของเราเนี่ย ปัจจุบันก็มีการพัฒนาขึ้นมานะครับในโรงงานในที่ต่างๆในสำนักงานเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิด คอยที่จะดูว่าคนไหนทำงานคนไหนไม่ทำงานคนไหนหลบหลีกนะครับ แต่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นมีกล้องมาตั้งนานแล้วคือมีมาลาอิกะฮ์คอยจดบันทึกมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่มองไม่เห็นก็คือเราไม่เห็นได้ทำเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นะครับเพราะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงบันทึก โดยให้มาลาอิกะฮ์นั้นบันทึกความดีความชั่วของเรา บันทึกพฤติกรรมของเราตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนถึงเข้านอนนะครับเพราะว่าหลายคนที่นอนหลับเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่มีการบันทึก นะครับรูฟิอันก็ลามูอัน นาอิเมนฮัตตายะสไตกุดคนนอนหลับเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่บันทึก สิ่งใดที่เขาทำในขณะที่เขาหลับที่เขาไม่รู้ตัวนั้นก็ไม่เป็นความผิดไม่เป็นการบันทึกแต่ถ้าตื่นมาเมื่อไหร่ นะครับเริ่มบันทึกเมื่อนั้น นะเพราะฉะนั้นกล้องก็เริ่มจับในขณะที่เราตื่นขึ้นมานะครับโดยที่ว่ามาลาอิกะฮ์จะจดบันทึกเพราะฉะนั้นเมื่อเรากลัว ในการทำงานเรากลัวว่า ผู้จัดการหรือผู้มีอำนาจจะรู้ว่าเราหลบหลีกงานโดยที่ว่าเขาดูจากกล้องดูจากภาพที่เราทำนั้น แต่เราไม่กลัวอัลเลาะห์ตะอาลานะครับก็ทำเป็นการท้าทายแต่ถ้าเราทำงานแล้วเราไม่สนใจกล้องเราทำไม่รู้ไม่ชี้นะครับก็คงไม่นาน นะครับก็จะต้องถูกพิจารณา ในการลงโทษในดุนยานี้ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ให้เราได้คิดถึงว่าการที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานอายะห์กุรอานลงมานั้นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องโบราณที่ยุคอดีตไม่ใช่ยุคเราทุกเรื่องทุกราวนั้นมันสามารถที่จะมา ปรับใช้หรือว่ามาเข้ากับชีวิตเราได้นะครับ ก็คือมีการขอคำคำขอให้มีการลงโทษนั้นก็มีอยู่ในซูเราะห์อันอันฟานบอกว่าอัลลอฮุมอินกานะฮาซาฮุลฮักกุมินอินดิกะฟะอัมติรอะลัยนาฮิญาเราะตันมินัสสมา อวิตินาบิอาซาบินอะลีมนี่คำกล่าวเขามีก็คือคำกล่าวที่เขาขอให้มีการลงโทษนั้น ถูกปรากฏอยู่ในซูเราะห์อันอันอามอายะที่สามสิบสองว่าข้าแต่อัลลอฮ์ หากสิ่งดังกล่าวนี้การฮาดาสิ่งดังกล่าวคือสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเนี่ยคือเป็นความจริงแล้วที่มาจากท่านเนี่ยมาจากพระองค์ท่านนั้นก็ให้พระองค์ทรงให้ฝนที่เป็น หินที่เป็นหินไฟลงมาจากฟ้าเลย นะครับเหมือนกับยุคของนบีลูต แมสมาหรืออวิตินาบิอาซาบินอะลีมหรือลงโทษอันเจ็บปวด นะครับในให้แก่เราเลยนั่นคือท้าทาย ถ้าเป็นจริงแล้วเนี่ย ในเมื่อเขาท้าทายแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ลงโทษก็กลายเป็นว่าเขาคิดว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงนะครับแต่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่รีบร้อนจะไม่มีการรีบร้อนในการลงโทษพระองค์ก็จะปล่อยเวลาจนกว่าจะถึงกำหนดเวลาของมัน นะครับมินัลลอฮิดินมาอาริช หมายถึงว่าไม่มีใครที่จะ ป้องกันการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาได้ จากเป็นเจ้าของแห่งมาอาริชก็คือที่พำนักต่างๆของเหล่ามาลาอิกะฮ์ ซึ่งมีกล่าวไว้ในนี้คือห้าสิบตำแหน่งด้วยกัน นะครับ มาอาริชนั่นก็คือดินสมาวาตเจ้าของแห่งฟากฟ้า นะ ก็คือสมามาอาริชเนี่ยเพราะมาลาอิกะฮ์นั้นจะขึ้นไปยะรูจูนะคำว่ามาอาริชคือยะรูจคือการมาลาอิกะฮ์จะขึ้นไปสู่ฟากฟ้าเนี่ย จะขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลามีการสับเปลี่ยนกันมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลบันทึก บ่าวในยามค่ำคืนก็จะมารับงานตั้งแต่เวลาอัสรี จนถึงเวลาซุบฮี มาลาอิกะฮ์ที่ดูแลยามกลางวันก็จะมารับงานตั้งแต่ซุบฮีนะครับจนถึงอัสรีก็คือจะหมุนเวียนกันไปสลับกันไป ในสองเวลานี้วันสองเวลานี้เป็นสองเวลาที่มีความสำคัญเวลาอัสรีกับเวลาฟัจรีเนี่ยเวลาซุบฮีนั้นเป็นสองเวลาที่สำคัญมีการสับเปลี่ยนมาลาอิกะฮ์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการลงโทษเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะ ปกป้องได้ นะครับมาริชคือไม่มีใครสามารถปกป้องได้เมื่ออัลเลาะห์ลงโทษ ไม่ว่าจะมีผู้มาคุ้มครองหรือจะมีไม่มีไม่ว่าจะอยู่ใน ปราสาทราชวังหรืออยู่ใน ป้อมปราการที่มันแข็งแกร่งก็ตามเนี่ย การลงโทษก็จะมาถึงได้ นะครับไม่มีไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ นะครับ วันนั้นมีอะไรตะรุจุมาลาอิตุวะรูฮุอิลัยฮิฟียามินกานะมิกดารุฮุคอมซีนอันฟะซนะ มาลาอิกะฮ์จะขึ้นไปสู่มาอาริชนั้นก็คือตำแหน่งต่างๆนั้นนะ แล้วก็รัวคือญิบรีลจะขึ้นไป ซึ่งระยะเวลาของมันนั้นนะครับระยะเวลาในการขึ้นนั้นห้าสิบพันปีคือ ห้าหมื่น ปี นะครับจะเห็นได้ว่าในสุเราะห์นี้บอกว่าห้าสิบพันปีหรือ ห้าหมื่น ปีนั้น ในสุเราะห์ซัยดะห์บอกไว้ หนึ่งพัน ปีแต่ละ มาอาริชเนี่ยมาอาริชคือแต่ละตำแหน่งนั้นก็แสดงว่าในตำแหน่งนั้นมีห้าสิบตำแหน่งก็คือห้าสิบปีซึ่งสองสุเราะห์นี้ก็ไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับว่าในสุเราะห์ซัยดะห์นั้นบอกว่า มิกดารูอัลฟาซนะตินมิมาตะอูตูน หนึ่งพัน ปี ในช่วงเวลาของดุนยาที่พวกเจ้านับกัน หนึ่งพัน ปีเนี่ยกว่าจะขึ้นไปได้มาเลกาขึ้นใช้เวลาพันปี ทีนี้เวลามาเลกานั้นมีความเร็วนะครับความเร็วของมาเลกาเท่ากับเร็วเท่ากับแสง นะครับแสงในความเร็ววินาทีละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ใช่ไหมวินาทีต่อวินาทีหมายว่าความเร็วของมาเลกานี่ถูกสร้างมาจากแสงจากรัศมีหมายความเร็วของมาเลกาเนี่ยแสนกว่าไมล์เนี่ย นะครับก็ใช้เวลา แล้วก็ไม่ใช่ขึ้นลงไม่ใช่วินาทีเดียวนะครับก็ขึ้นไปเวลาวันหนึ่งเนี่ยก็คูณไป ก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน ปีของ เอ่อจากวินาทีเนี่ยเป็น หนึ่งพัน ปีของเวลาดุนยานี้ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนะครับบางคนคิดว่าดุนยานี่มันยาวนานแล้ว นะเป็นยาวนานแล้วเนี่ยกว่ามาถึงเรา ก็กี่พันปีกี่หมื่นปีนะครับเราก็ไม่ทราบนะมีการคำนวณก็คือว่าแต่ตั้งแต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ปีแล้วนะครับก็คือจากฮิจเราะห์แล้วบวกกับที่นบีเกิดอีก เอ่อก่อนที่นบีนบีเกิดอีกห้าสิบสามปีก่อนจากฮิจเราะห์นี้ก็ ตก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่นบีประสูติมาจนถึงปัจจุบัน นะครับคือเป็นช่วงเวลาแค่นบีเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นในสุเราะห์แรกนะต้นต้นสุเราะห์นี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นเป็นเจ้าของแห่งมาอาริชก็คือชั้นฟ้าก็คือตำแหน่งที่พักของมลาอิกะฮ์นั้น แล้วก็ผู้ที่มาขอให้มีการลงโทษนั้นนะครับก็ไม่มีใครสามารถที่จะปกป้องได้เมื่อการลงโทษมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าได้วางใจว่าการลงโทษเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ไม่สามารถที่จะหนีได้เพราะฉะนั้นเราต้องต้องระวังตัวอยู่เสมอเพื่อที่จะให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์นะครับ ก็เลยต้องจากลาท่านผู้ชมด้วยคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ม มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร